เฮ้ยอย่า
Lulu.
เอ้ยเฮ้ยกดได้ด้วย อย่า อย่าอย่า อีอีอีทีอย่า
Lulu.
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวมาดูการเคี้ยวขนมเบอร์เกอร์
Sha la la bop, sha la la wah. Sha la la bop, sha la la bop, sha la la wah.
ลอยไส้ปลาดิบ ให้มันเลิก พูดกัน ต่อไปครับเป็น อาหารชั้นเลิศ ไม่ใช่โทริโกะนะครับ อีเป็น ป่อน
Do.
ได้ ไม่ได้ครับใหม่นะครับ กินเหรอ
Hi.
อันนี้เป็นสปาคิวคุยกันนะครับ เย่
Tanula maybe nunu.
นี่ก็จะเห็นคำ
Okay. Uh-huh. Baby hi. Wah. Oh yeah. Unai bye bye Nula.
อันนี้ถ่ายนะครับ แมวครับ
Uh-huh. Ka A A. OMG. Do? Really?
โอเคครับต่อไปครับ
Oh, Liku Toto? Do.
นอนหลับ
O K T.
แล้วเป็นนึง
K Unai Dulu. Ooh. Kawelo.
นอนแป๊บเดียวเองครับ
นอนแล้วก็ตื่น ข้าไว้เราติงตอง
นี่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  เตรียมตัวแล้ว
ใช่ครับ ติงตองไม่มีบ้า
ไม่ใช่ จะไปไหมเนี่ย
นี่คือพลังเสียงพลังช้าง
เตรียมตัวแล้วนะเร็วๆ เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งต้องออกแล้วเพราะว่าต้องเอารถไปจอดที่เซ็นทรัล
วี
อีเดลูเหล หมู่บ้านเมื่อวานเหนียวอีกแล้วเนี่ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงวิกกี้ เสียงเพี้ยนใช่ไหมครับ เพราะว่าให้มันกินยามา ตังไม่มี มาเป็นเมื่อลงใจดีกว่าจูบ จุบแล้วณสาลายซึมไป เท่านี้ก็จบเพียงแค่อันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค บ๊ายบายครับ ต่อไปมาถ่ายเครื่องวีกัน